แสนพล ส.สมหมายครับพลชัยชูกลิ่นนะครับยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับจากจังหวัดอุบลครับเด็กในเมืองครับลูกศิษย์ของคุณสมหมายสกุลเมตตาเมื่อสักครู่นั้นพี่กรุงเทคโนครับพ่อบ้านของส.สมหมายครับถอดมงคลให้มีอิสตูนครับเป็นสตาฟเทรนเนอร์พรพิทักษ์สตสจโต้งปราจีนครับพรพิทักษ์จักรีศรีครับนายกติกชื่อเล่นน่ารักทีเดียวครับสิบแปดปีครับรูปร่างโอ้โหสูงจริงๆครับเด็กคนนี้ทะลุไปหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรครับแหม
สู้โดยประสบการณ์นะ
อากาศก็ไม่หนาวเลยนะคุณเป๊กกี้ในกรุงเทพต้องเร็วแล้วนะ
อ่า
ถ้าต่างจังหวัดนี่ผมว่ายังหนาวอยู่ครับ
อ่า
ที่นี่มันต้องร้อนแล้วยกสามแล้วเออต้องร้อนแล้วอ้าวร้อนแล้ว
นี่ครับโอ้โหซ้าย แม่วิ่งเข้าไปชนแข้งครับเอาแบกพยายามจะข่มขยมขยมขยำแม่ขยำยังเอาแสนคมสู้เข่าเลยโอ้โหล็อกในมากระชาก
อ้าว พูดไม่รู้เรื่องต้องตีเข่าครับ ต้องตีเร็วโอ้โหดูบรรยากาศมุมนี้ครับแฟนนี่แน่นอ่างยักษ์ราชดำเนินนะครับ ฝรั่งนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคนไทยนี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เทลงไป เอาอีกแล้วแม่ทำดีทำดี จะเขียนคิ้วทาปากสวมรองเท้าส้นสูงล้มอีกแล้วคุณเมื่อกี้
มาจังหวะเข้าไปนะครับต้องดูครับอ่ะดูกระจกก่อนมาต้องดูกระจกก่อนเข้ามายังไงมากระจกก็มันเห็นตรงข้ามอยู่นะเอาแทงเข่าขวา มาตอนนี้แสนคมครับเริ่มที่จะตั้งได้แล้วครับตั้งโซนตั้งเตะโต้ซ้าย พรพิทักษ์ ยกสามแล้วนะ ยกสามแล้วนะโอ้โหซ้ายไปทีครับโอ้โหกระโจนเข่า
ถ้ายาวต้องยาวปืนใหญ่แล้วครับ ยาวโยกเยกอย่างนี้แม่เข้าทางแสนพล อ้าวหูยเสียบราคาไว้ ทำให้มันเห็นครับทิ่มมาไปที่พุงกะทิ ถีบยอดอก มุมเครนสูงสูงถีบไว้ อ่าครับตัดมามุมตรง ดูใครออกซ้ายอีกแล้วแหมไม่ล้มด้วยคุณเป๊กกี้
เอาแม่จับแล้วไม่ล้มนะครับยุ่งเลยเกี่ยวขวาแทงเข่าขวาไปนี่ครับขวางหน้าดันแทงแม่แสนคมครับลูกสู้ดีครับวงในกระชากครับแม่ลูกตีเอาตอนนี้พรพิทักษ์ขวางหน้ากากบาทแม่ยังแต่งตัวอยู่
โอ้โหใจเย็นครับอาครับ ไอ้หนุ่มน้อยเมืองอุบลเด็กสีเมืองใหม่ครับ แพ้กระดูกแพ้ศักดิ์ศรีแพ้อะไรหรือเปล่าแพ้ใจหรือเปล่าแม่ ผ่านสามยกครับ หนุ่มเมืองดอกบัวงามโหดน้อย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 คุณเป๊กกี้
มาดูครับนี่ดับบี้แมตช์เมืองดอกบัวนะครับดันเข้าไปเด็กสีเมืองใหม่ดันเอาฟันศอกขวาครับจุดเปลี่ยนเกมเอาซ้ายดันแทงเสียบแม่ไปยกโอ้โหยกไม่ทันครับยกไม่ทัน
โอ้ย อ่าอ่าอ่า
เอาโอ้ยขวาเลยครับ
อ่า มามามา
แม่เสียบไปทีนึงแม่ตอนนี้แม่ทีมงานของอ่าท่านมหากรุงไก่ไก่นิกูลเนี่ยต้องเป็นมหาแล้วครับหลวงพี่
อ้าวอ้าว
ศึกมาแล้วเอาแม่เขาเรียกว่าโอ้โหบิดบิดบิดตีสู้เลยจับในแม่แสนคมตีซ้ายครับแสนพล แสนพลล็อกออกมาตีขวาไปอีกทีครับมาตีขวาไปอีกที
ปกติเจอหลักสี่นี่ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับแสนคมแต่วันนี้ยังอยู่ได้อยู่อยู่ที่พรพิทักษ์แล้วครับจะบี้หรือไม่บี้ครับ อ้าวกีฬาสดบันเทิงดีต้องบี้ต้องช่องยี่สิบสี่ True for You ลากลากเสียบลากลากเสียบซับเอาหน้าเงนหน้าหงาย หน้าสะบัดชัยไปเหมือนกันครับแสนพลแม้ว่าจะอยู่อุบลก็โดนเหมือนกองสะบัดชัย
อ่ะมาดูครับโดนจังหวะเข้าไปขึ้นเข่าตะบิโดบกอ่ะมาดูดันแทงนี่ ตั้งกำแพงหน้าไว้ครับแสนพล
โอ
มันติดติด้ติดขัดขัดไปหมดเลยทีเดียวครับพรพิทักษ์
ย มันเจอไอ้ลูกคานี่แหละครับลูกคานี่แหละครับคุณเมื่อกี้
มา
ลูกคาแบบนี้แหละครับลูกคาของแสนพลมุมเพลนมุมสูง โอ้โหพยายามจะตื้อนะครับพรพิทักษ์ เอาครับแหลมแหลมยาวๆแต่ว่ายกนี่ถึงขั้วหัวใจนะครับ ยกแล้วมันแหลมครับ เสียงสวรรค์ยังมีอยู่เสียงสวรรค์ยังมีอยู่คุณเมื่อกี้
อ้าวตีคอมาแม่ทางตรงเสียบแม่ตอนนี้ตี มาพรพิทักษ์ตอนนี้ก็มีแรงเท่าไหร่ใส่เข้าไปหมดยกที่สี่ครับ นะในในในช่วงท้ายแล้วครับตอนนี้มาแสนพลครับโอ้โหต่อยเป็นพระเอกเลยครับ มาจังหวะเตะแล้วคาใช้เหลี่ยมใช้จังหวะฝีมือนะครับนี่คือเกมดัมมี่แมตช์ เมืองดอกบัวนะครับ แสนพลสอสมัยกับ
โอ้โห
พรพิทักษ์สจโต้งปราจีน
ใบหน้าตานี่บวมเลยครับทางด้านของพรพิทักษ์ดูครับเอาครับเป็นพี่เป็นน้องกันครับ มิตรสหายบนสังเวียนเลือดครับขอโทษขอโพยกันเรียบร้อยดูด้านล่างสามท่านครับคุณเบกกี้
กรรมการศรัทธาสุภาใสนะครับหยิบใบแรกจากปรเมศตึกดีครับไปที่ชนินเทพสุพรรณและคนสุดท้ายนะครับไพฑูรย์กบกลางนะครับชูมือให้ฝ่ายแดงครับแสนพลสอสมหมายเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ